มันมันเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะว่าตอนเนี้ยเกมกับอนิเมะมันกลายเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไปแล้วอะ
ต้องบอกว่าดีที่มันเป็นเรื่องที่เปิดกว้างมากขึ้นเยอะมากๆแล้วนะ
อืม
คือ
อือฮึ
เกมกับอนิเมะในสังคมปัจจุบันน่ะมันกลายเป็นสิ่งที่มันเป็น entertainment อย่างหนึ่งที่โดนยอมรับโดยทั่วกันแล้วว่าสิ่งนี้คือ entertainment น่ะที่ไม่ใช่แบบอ่ะพูดกันตรงๆเลยคือมันไม่ได้หยีคนดูการ์ตูนหยีคนเล่นเกมไม่นะ
ม เออ ผมคุย gap นี้ มัน มันยังมีอยู่ แต่ว่ามันกลายเป็นส่วนที่น้อยลงเรื่อย ๆ เพราะว่าสัดส่วนของคนในสังคมที่มากขึ้นเรื่อย ๆ อะ คือคนที่โตมากับสิ่งเหล่านี้
อืม
อืม
ผมว่าตอนนี้หาคนที่ไม่เล่นเกมเลยยากกว่าหาคนที่เล่นเกมซะอีก
อืม ก็เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า
ใช่
ตอนนี้กลายเป็นรุ่นเราเองที่ต้องห้ามพ่อแม่ว่า อย่ากด Candy Crush ให้มันนานเกินไป
เออ ก็แบบ
เออ
เนี่ย คือมันเป็นภาพที่จริง ๆ สะท้อนค่อนข้างจะโอเคอย่างหนึ่ง คือบางคนอาจจะเกิดไม่ทัน แต่ว่าเราจะบอกว่า สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วอะ เวลาคุณบอกว่า เฮ้ย ผมชอบดูอนิเมะมากเลย จะมีคนยี้ใส่เว้ย ขนาดกูอยู่ใน สิบสอง ปีที่แล้วตอนปี สองพันสิบสอง กูอยู่ในวงการเกม กูบอกว่า เออ ผมชอบอนิเมะเรื่องนี้นะ แม่งก็จะแบบ โดนบอกไว้คุ
เออคุว่ะ
โดยที่ไม่ใช่คำสรรเสริญหรือคำที่พูดกันเล่นๆน่ะ
อือฮึ
คือคุแบบ มึง มึงด่ากูอ่ะ
ต้องบอกว่า
พูดในอออริจินัลคำเหยียดของมันน่ะ
ในปีนั้นน่ะโอตาคุเป็นคำครับ
ค่อนข้างแรงอ่ะ
แล้ว
อืม
เวลาเราเห็นใครแบบว่าพยายามพูดเฮ้ยนายเป็นโอตาคุคือแบบมึงใจเย็นก่อนมันมันไม่ใช่ image ที่ดีในตอนนั้นน่ะนะ
ใช่ เอา
Forward
อ่า ระดับหนึ่งใช่ว่าไม่ใช่ image ที่ดี แต่ว่าเอาจริงๆ แต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆ โดนปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งนะ อย่าง เอ่อ เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดปีสักประมาณ สองพันสิบสอง ลงไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะ คนที่ชอบ One Piece ชอบอะไรเงี้ย มีไหม มี ดราก้อนบอล ชอบดราก้อนบอลครับ ชอบ One Piece ครับ มี แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ณ วันนั้นน่ะ ไอ้พวกอนิเมะกระแสหลักอ่ะ มันไม่ใช่ มันก็ มันเหมือนเป็นเรื่องที่เขายอมรับได้ แต่ในทางกลับกันน่ะ ไออนิเมะที่เป็นซีซั่นน่ะ ในยุคนั้นน่ะ ไม่ค่อยถูกยอมรับกันสักเท่าไหร่นัก
อือฮึ
อ่า ซึ่งก็พอ get ระดับหนึ่งว่า อ่ะ อย่างถ้ายุคนั้นเอาจริงๆแล้ว อย่างไอเรื่องที่มันมาแล้วดังๆปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เงี้ย ก็แบบว่าไม่ K-On ก็ อ่า Sword Art Online
เอ เซ โอ อืม
ซึ่ง Sword Art Online พูดก็พูดเถอะ กูก็ยังรู้สึกว่า อ่า หลายคนเขาบอก โห นี่มันสุดยอดมากเลยนะครับพี่ เป็นการ์ตูนที่แบบว่าเป็นอนิเมะในดวงใจเลย แต่ แต่กูมองย้อนกลับไป กูก็รู้สึกว่า มันก็ดูแบบ มันดูเป็นการ์ตูนเบียวๆอ่ะ ใช่ไหมครับเนี่ย พูดอะไรหน่อยสิ
เปล่า หนีหนีออกไปเลย
เอาหลุดว่ะ
เออหลุด หลุดเลยอะ
โอเคกลับมาละ
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ นี่ นี่คุณ นี่เราแค่ย้อนไป Sword Art Online นี่คุณ cringe จนหลุดเลยเหรอ?
<chuckles>
มันไม่คลิ้นหรอก มันหลุด มัน มันโดนลากด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คือนึกออกเพราะว่าพี่ลบหลู่คิริโตะคุงโอ้ยเชี่ยมึงย้อนกลับไปดูอีกทีนึง มึงก็จะ มันคือมันไม่ได้คลิ้นอะไรเบอร์นั้น
อ้อ พี่ลบหลู่คิริโตะผมเหรอ
ทำไม มีปัญหาอะไร
<chuckles>
ไอ้นักดาบความมือ ไอ้นักดาบดำ ถือดาบสองมือด้วย แล้วก็แบบว่าฉันต้องเร็วขึ้นอีก ต้องเร็วขึ้นอีก กูถามจริง
อ๋อ ไม่ ไม่เป็นไรคุณ ก็เขาก็แค่มีอีเมลที่ส่งไปให้มหาลัย Aurelian ด้วยเป็น Hitsugaya อะไรสักอย่างหนึ่ง
<chuckles>
อยู่ ๆ ก็เริ่มแทงกันเอง <chuckles>
<laughs> คือ คือจากสายตาคนนอกอะ <laughs> สายตาคนนอกก็มา อะไรอ่ะ หน้าหนัง อุ้ย การ์ตูนฮาเลมอีกแล้วเหรอ พระเอกใช้ดาบ อะไรเนี่ย ถือดาบสองมือด้วยเบียวนี่หว่า เออ มันก็จนกระทั่ง ถ้า ถ้า ถ้าจะให้ผมพูดกันตามตรงเลยนะ กระแสที่แม่งเป็นจุดเปลี่ยน จริงจังจังๆ เกี่ยวข้องกับอนิเมะซีซั่น อนิเมะซีซั่นที่ฉายเป็นซีซั่น สิบสอง ตอน ยี่สิบสี่ ตอนจบ แล้วก็รอขึ้นซีซั่นต่อไปอะ เรื่องนั้นที่แม่งมาเปลี่ยนสังคมในมุมของผมคือ Attack on Titan เว้ย
อา เข้าใจได้เลย
อ่ะ Attack on Titan อะ เพราะว่าในบรรดาการ์ตูนอนิเมะที่มันเป็นแบบอนิเมะซีซั่นอะ ไอเรื่อง Attack on Titan อะ แม่งเป็นเรื่องแรกที่มันเกิดปรากฏการณ์ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดาบในมือสั่นไปหมดแล้ว
โอ้โห
<chuckles>
คือ คือ Attack on Titan เป็น เป็น เป็นเคสแรกที่แบบว่า อ่ะ เอาง่ายๆเลยนะ คนที่เรารู้สึกว่าเขาดูแมสมากๆ อย่างจอร์จแปดริ้วก็วาด ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเขาก็
อืม
อะฮะ
ไม่ใช่คนฝั่ง ฝั่งโลกทางอนิเมะซีซั่นน่ะ เขาอาจจะอ่า
อืม
ณ วันนี้เขาเป็นหนึ่งในมนุษย์สะสมของเล่นใช่ แล้วก็เล่นมุกแนว pop culture แนวอนิเมะเยอะมาก แต่ว่าในยุคนั้นน่ะ ช่วงแรกๆอ่ะ เขาเขียนอะไรอ่ะ เขาเขียนน้องนุ่นเงี้ย
อืม
อือฮึ
อ่า เขียนแบบ ไอ้เชี่ยวัฒนธรรมเด็กแว้นว่ะ
อา วัฒนธรรมเด็กแว้นอะ ที่มันจะดูเป็นสิ่งที่ Mass จริง ๆ อะ
ใช่ ดูแบบว่าแว้นสกอยอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่ามันก็จะรู้สึกมุมหนึ่ง
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะพวกผมมีร้านโทโมดาจิแล้วใช่ไหมแล้วก็มีอ่าเป็น
อืม
partner ด้วยกันที่มักเกิลมักเกิลคือเขาก็ดูอนิเมะแบบสายหลักบ้าง แต่เขาก็ไม่ใช่อนิเมะแบบฝั่งฝั่งทางโน้นนะฝั่งฝั่ง
ฝั่งซีซัน
อืม
season อะ
อืม
อืม
อ่า
อา ครับ นึกออก
แล้วด้วยในเมื่อเขาไปออกงานอนิเมะงานการ์ตูนงานมารุยะ งานแคปซูลอะไรงี้กับพวกทางผมบ่อย แม่งกลายเป็นว่าอยู่ดีๆ แม่งก็มีเคสเว้ยว่า ฝั่งของทางคุณอ่าก็คือ partner ผมคนนี้อยู่ดีๆ ก็มีเพื่อนจำนวนมากมาถาม เฮ้ย อะไรคือ Attack on Titan วะ อธิบายให้กูฟังหน่อย ซึ่งเขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่รู้แต่ก็พอมีความรู้บ้าง
อืม
ก็มาถามพวกผมเพิ่มเติมแล้วก็เอาไปอธิบายต่อ แล้วปรากฏว่าในยุคนั้นอ่ะแม่งเป็นยุคที่แบบว่า โอ้โห ระเบิดระเบ้อ Attack on Titan มี parade ในนั่นด้วยนะ เป็นแบบ happening art ด้วยนะ
Happening Art
คือแบบว่าหน้าหน้าหอศิลป์
ผมจำได้เลยว่าจุดที่เป็นจุดชนวนให้คนเริ่มมาหาความสนใจคือไอ้ฉากยิง ที ดี เกียร์แล้วกล้องมันหมุนไม่หยุดอ่ะ
เออ
อา ๆ
เออ อันนั้นแม่งคือแบบ killing shot ของไอ้ Attack on Titan จริงๆนะ
อือฮึ
แล้ว
มันมันโชว์งานภาพได้สุดมากอะในในในจังหวะนั้นในปีนั้นอ่ะ
อา จ อา เข้าใจ ไม่ ในมุมผมคือ เอ่อ Attack on Titan โดนถ โดน โดนคุยแบบ Muggle มากขึ้น คืออย่างแรกคือการ์ตูนมันมีกระแสอยู่แล้วล่ะ อัน อันนี้ต้อง ต้องคุยอย่างงี้ก่อน
อืม
แต่ว่าพอมัน มันทำมาเป็นภาพจริง แล้วคนเข้าใจได้มากขึ้นว่า เออ มันเป็นการ์ตูนการเมืองที่แฝงอยู่แรงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พอภาพมันทำมาสุดมาก ก็ให้เครดิต Wit อะ ก็ ก็แม่งสุดอะ
ใช่
อืม
อา แล้ว แล้วใช่ จ แล้วเพราะผมที่ชอบ ผมชอบที่เรามา มานั่งคำ รำลึกกันดีว่า เออ ถูกว่า หลัง หลังจากนั้นคือการดูอานิเมะเป็นซีซันเป็นเรื่องปกติมากขึ้นว่า เฮ้ย มันก็มีฉายเรื่อย ๆ นี่ มีฉายหลายเรื่องนี่ มีทั้งเรื่องที่ เอ่อ มาจาก Manga mass ๆ ก็อย่าง Titan
อืม
อืม
อืม แล้วก็ค่อย ค่อยเข้าใจมากขึ้นว่า Adaptation คืออะไร อย่างเงี้ย เออ <chuckles> พอดีเห็นแชตพูดถึงสำออน ก็ใช่ว่าแบบตอนที่ดูใน Manga มันก็ท่าเตะ มันก็ดูกินใจดีนะ เป็นอานิเมะปุ๊บแล้วแบบ เยด
คือแบบว่ากระแสมันแบบอ่านี่ที่เมื่อกี่ปีที่แล้วสิบปีที่แล้ว ก็เป็นเหมือนกับอ่ารายการสีสันบันเทิงไทย พี บี เอส ก็รายงานข่าวอยู่เหมือนกัน ว่ามีเป็นอ่ะแฟลชม็อบอ่ะถ้าเกิดยุคนั้นคือแฟลชม็อบอะ
อ๋อ อา ๆ ๆแฟลช อา ๆ ๆ คุณบอก Happening Art เลย
อ่าใช้คำนี้แล้ว กัน
ง เลย เลยงงอยู่แป๊บหนึ่งว่า เอ๊ะ ตอนนู้นไม่ใช่ wording นั้นเหรอ อ๋อ เออ ถ้าเป็นแฟลชม็อบอะเข้าใจ
อ่าแฟลชม็อบแฟลชม็อบแฟลชม็อบอยู่หน้าหอศิลป์อ่ะสิบปีแล้วอ่ะ
อืม
หืมชินโซซาซาเกล
คือมันแบบว่า
สิบ ปีเลยเหรอ?
ใช่ สิบปีแล้วครับสิบปีแล้วแล้วก็
อ๋อ
ฝั่ง ฝั่งตรงนี้คือเราเราใช้คำนี้แล้วกันว่าหลังจากนั้นหลังจากปีนั้นเป็นต้นมาก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันก็ดูนั่นมากขึ้นก็ดูดูมีความเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็เริ่ม
อืม
อืม
เห็นคนคัมเอาออกมาว่าฉันเป็นคนชอบดูอนิเมะนะแล้วก็ด้วยอายุด้วยมั้งเพราะว่าสิบปีที่แล้วอะสมมติว่านะวันนี้คุณเป็นคุณพ่อสักคนหนึ่งอายุสามสิบ
อืม อือฮึ
สามสิบ something อะก็แปลว่ายี่สิบกว่าปีที่แล้วนั่นก็คือตอนที่เขาเริ่มเริ่มเข้าสู่วัยทำงานแล้วก็คือสักประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ย
อื
อืม
ม ๆ ๆเข้าใจโจทย์
เออ เฮ้ยเราไม่
โอ้โฮ เย็ดแม่
เกตคุณ
เราไม่ร้องซาซาเกโยอ่ะ
<chuckles> เห็น เห็นเห็น เห็นคลิปแล้วผ่านมา
ถ้าซี ไอเดียไอไอข้างหน้าเนี่ยไอเยี้ยงอ่ะไอเยี้ยงอ่ะไอ
โอ้โฮ
อืม <chuckles>
เยี้ยง ล่ำล่ำอ่ะที่กระดิกนมได้อ่ะคอสเพย์อ่ะแล้วก็ตอนนั้นเราไม่ร้องซาซาเกโยตอนนั้นเรานั่นนี่เรากุเรโนะเอ่อ
เชี่ย
เออ กุเรนโนะยูมิยะ
Kaguya no Yumiya
เอ่อกุเรโนะยูเมยาส่วนนี้นี่อ่าคนนี้ครับผู้จัดงานครับฮิสามินุสนะฮะหรือความหวังหมู่บ้านนั่นเองครับคุณวิลเลจโฮปครับที่ตอนนี้ไปสปอนช่องหลายช่องมากไอไปนั่นน่ะไปเป็นสมัครเป็นสมาชิกอ่ะความหวังหมู่บ้าน
<humming> อา ๆ ๆ
เขาเป็น
วิลเลจโฮป
เขาเป็น New Type ช่องผมอยู่ครับ
ใช่ครับคนนี้แหละครับ
ใช่ครับแล้วก็ <laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ คนนี้คุ้น ๆ นะครับ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เออทุกวันนี้มัน
คุ้นมากเลยครับ
เออมัน <laughs> หัวปักอยู่กับงานนะตอนเนี้ยเป็นเสี่ยวเว็บตูนไปแล้วมั้งเนี่ย
I was there, Gandalf. <laughs> Three thousand years ago.
ไม่ไม่ คือมัน มันแย่อยู่นิดหนึ่งนะที่ ว่า พอเห็นหน้า Otaku Man แล้วรู้สึกเก่าอะ
ใช่
เหี้ยเลย <chuckles>
อา
ใช่
ผมอยากให้ทุกท่านสังเกตคนที่มาดูแฟลชม็อบหรือดูงาน
ให้ตายสิ
ครับ
เขาถ่ายรูปกัน เขาหยิบกล้องดิจิตอลกันขึ้นมาถ่ายเว้ย
<chuckles>
<laughs>
อา
คือ
แม่งเอ๊ย
บ้าน
ไอ้นู่นถ่ายรูปได้ไม่ดีเท่ากล้องอะคุณ
โอ๊ย Hit Hard
ไอ้การจะถ่ายรูป
เจ็บปวดว่ะ
คุณต้องหยิบคุณต้องหยิบกล้องดิจิตอลขึ้นมาแล้วก็ถ่าย
คำตอบคือใช่ครับใช่
อา
โอ๊ย
ครับคุณเห็นไหมครับไม่ใช่ยุคสมัยที่ทุกคนจะมีมือถือถ่ายรูปได้นะครับหมายถึงว่ามันมีสมาร์ทโฟนแล้วครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เจ๋งๆมันมีแค่ iPhone ครับที่เหลือมามันมัน
ไอโมบาย
<laughs> ก็
เออ
อ่ะ
ไม่ ต้องคุยอย่างงี้ ถ้า สิบ ปีที่แล้วเนี่ย Instagram ยังไม่เปิดให้ชาวแอนดรอยด์เลยเปล่าวะ
ใช่ ใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง
นะครับ
ใช่ไหม
ก็รูป
จำไม่ได้แล้ว
รูปที่ถ่ายทั้งหมดในวันนี้ก็จะถูกอัพลงในบล็อก เอฟ ที ส่วนตัวของคนที่ถ่าย
อา หยุด ไม่นะ
ที่แกตั้งค่ากันอีท่าไหนให้ไอการตรวจแอลกอฮอล์แล้วไม่เกินเนี่ยมันต้องมีไฟล้อมเตือนอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยผมเคยเจอผมก็ panic เหมือนกันว่าเฮ้ย